ตอนนี้ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะเพื่อนพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ตรงใกล้ๆหมู่บ้านก่อนเนาะ บรรยากาศตอนเช้าเพื่อนๆแถวบ้านนอกเราตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็แดดเริ่มออกมา แรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเพื่อนเมื่อเช้าก็ หนาวเนาะ พอสายๆมาก็ร้อนมากเลยตอนนี้ วัวก็กำลังกินหญ้าอยู่ในทุ่งนาแล้วตอนนี้ มองไปจากบ้านก็เห็นวัวกำลังกินหญ้าอยู่ตรงทุ่งนาใกล้ๆหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆก่อนนะเพื่อน เราเดินไปดูใกล้ๆเลยเนาะเพราะว่า กล้องเราจะมองไกลไม่เห็นเพื่อนๆ ไม่ได้ออกไปไหนไกลเพื่อนนี่ ควายก็วัวก็อยู่ตรงข้างหน้าหมู่บ้านตรงนี้แหละ เห็นอยู่สองตัวสามตัวตรงนั้น ตอนเช้าก็จะหมอกเยอะพอสายมานิดหนึ่งก็แดดก็จะแรงนั่นเพื่อน แดดก็จะแรง เราไปถ่ายไกลไม่ได้ช่วงนี้เพราะว่า ไม่มีรถไปนั่นเพื่อนต้องเดินไปก็เลยไปไม่ได้ เราเดินถ่ายใกล้ๆเนาะ ลูกวัว ก็ไม่ได้ออกไปไกลลูกวัวมาเดินกินหญ้าตรงนี้แหละเพื่อนนี่มีตัวหนึ่ง แม่วัวก็อยู่ทางนู้นเพื่อนมองไปเห็นไกลๆ ลูกวัวก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ เดินหากินอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเนาะลูกวัว เฮ้ย <laughs> ทำอะไรอยู่คนเดียวตรงนั้น หันหน้ามาเร็ว เร็ว หันหน้ามาหน่อย เห็นหรือเปล่าเนาะแดดแรงจังเลยวันนี้ มองเห็นลูกวัวหรือเปล่าเนาะ ทำไมเดินห่างจากคนอื่นจังเลยวันนี้อยู่ตรงนี้ นู่น ตัวแม่กับตัวอยู่ทางนู้นเนาะแม่เขาอยู่ทางนู้นเพื่อนลูกวัว ลูกวัวก็เดินห่างๆอยู่มากินทางนี้เนาะ เขาก็จะเดินกินไปทั่วแหละเพื่อนเขาไม่ได้ดูว่าใครอยู่ตรงไหนหรอก เห็นหญ้าตรงไหนก็เดินไปกินตรงนั้นเลยลูกวัว โอ้เสียงอะไรเข้ามาเนาะจากหมู่บ้าน ลูกวัวเดินกินอยู่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เห็นแต่คนเดินมาก็ไม่ตกใจเนาะ ยืนกินอยู่ตรงนี้ตัวเดียวเพื่อน วัวตัวเล็กตัวเดียวเนาะ เขาไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น เห็นหญ้าเขียวๆตรงไหนเขาเดินตรงไปเลยเนาะ นี่มาอยู่ตรงนี้แหละเพื่อน บรรยากาศก็ ร้อนนิดหนึ่งเรายืนตากแดดอยู่ไม่ได้เนาะยืนดูอยู่ใต้ร่มไม้ตรงนี้เนาะ ก็เลยมองไปห่างนิดหนึ่ง อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ ก็ขออภัยเด้อเพื่อนๆถ้าภาพไม่ชัดเนาะห่างนิดหนึ่งเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคนเลี้ยงวัวด้วยเพื่อน อยู่กลางทุ่งนาใกล้ๆหมู่บ้านตรงนี้แหละเนาะวันนี้ไม่ได้ไปไกลเนาะ